อน ซึ่งตอนนี้เกือบ100 EP แล้วเนาะที่ผมสอนมาแบบสอนสดนะครับ เนื้อหาก็จะมีนะครับ ใช้ ad วล่ากอดคอมเมนต์ทำยังไง ติดแชทบอททำยังไงนะครับทำกำไรวันละ 10,000 บาททำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สอนยิงโฆษณาบน TikTok กับอาจารย์วินบางทีผมก็เชิญ guest speaker มาด้วยเนาะก็เอาคนโหดๆมาช่วยกันแจมนะครับ จะได้ทำให้มันสนุกสนานขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการแบบมันรู้จักกับ Metaverse ทำยังไงกับอาจารย์แพทนะครับ แล้วก็เทคนิคยิงพันบ้านนะครับทำยังไงถึงจะได้ 1,000 บ้านก็เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็วางแผนสินค้านะครับ การทำคอนเทนต์ก่อนยิง ad ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปสอนสดย้อนหลังของผมหมดเลยนะครับ สอนทำสินค้าฮีโร่สอนทำ ad ฮีโร่นะครับ ลองเข้าไปดู ก็เวลากดเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาต่างๆ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยเนาะ <coughs> นี่นะครับ ก็จะมีวิดีโอขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ สามารถกด play <coughs> พอกด play แล้วอะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปไล่ดูเทคนิคต่างๆ ที่ผมแบบบอกไว้ได้นะครับ ว่าสเกล100บ้านทำแบบนี้นะ500บ้านทำแบบนี้นะ1,000บ้านทำแบบนี้นะ ใช้คอม3ตัวนะ ใช้อินเทอร์เน็ต3อันนะ อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายวิธีการเซตว่า
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนผมบีวิชาตุพอครับวันนี้ฮะวันที่20 เมษาย
นี่นะครับ
น
มันก็จะมี
คือเวลา 6:10 น.เป็น
นะครับ เราก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เทคนิคการยิง ad ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่าเทคนิคการยิง ad ของผมเป็นยังไงนะครับ ก็เข้าไปดูในโฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับ โฟลเดอร์นี้นะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับ โฟลเดอร์นี้นะทุกคน <coughs> พอเข้าไปเสร็จแล้วครับ สิ่งที่จะเจอนะครับ ก็คือผมแนะนำนะครับ ให้ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ EP นี้ความยาว EP ละประมาณ 1-2-3 นาทีเองนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด10 EP นะครับ คุณจะปลดล็อกเรื่อง mindset ครับ แล้วก็วางแผนจะทำให้ยังไงให้ได้กำไร 1,000 บาทต่อ1ออเดอร์นะครับ EP นี้จะสอนทั้งหมดเลยนะครับ ให้คุณสามารถสเกลแล้วก็ทำ 10,000 บาทได้เร็วต่อวันนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ ของ Facebook นะครับ ก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ ก็วิดีโอนะครับ ยิง ad จากคอมพิวเตอร์ก็ได้มือถือก็ได้นะครับ วิธียิง ad ทั้งหมดก็ ในสยามประเทศนะครับ มีวิธีแค่นี้ครับ ห้ามยิงเกินนี้ครับ ถ้ายิงเกินนี้ไม่มีทางยิงเข้าครับ ผมการันตีเรื่องนี้เลยนะครับ10 สูตร โฟกัสแค่นี้ยังไงก็100 ล้าน ผมทำ100 ล้านมา4รอบแล้วด้วยสูตรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมคัดที่ผมใช้เท่านั้น อย่างที่ผมไม่ใช้ผมไม่ทำแล้วในนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่จะสามารถ scale ad ได้แบบเท่าไหร่ก็ได้เลยนะครับ สามารถแบบเปิดปุ๊บแล้วก็ลั่นเข้ารัวๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หัวเชื้อนะครับ ก็ไปเอาจากตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ยิง ad จากมือถือนะครับทำยังไงนะครับ คือเทคนิคผมคือทำ CBO ก่อน แล้วค่อยทำจากมือถือเอาหัวเชื้อถูกมา แล้วค่อยไปสเกลดาวกระจาย แล้วก็ต่อด้วย retarget เนาะ flow มันจะเป็นประมาณนี้นะ แต่ที่สำคัญก็คือขาเข้า เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเทคนิคเนี้ยทั้ง flow เนี้ยให้ฟังอีกทีในวันพุธนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆเรียนไปเพราะว่าคลาสเราอ่ะสอนแบบตลอดชีพอยู่แล้วเนาะเราไม่เร่งเรียนนะครับ เราไม่มีเร่งเรียน เราเรียนกันไปตลอดนะครับ จ่ายตังค์กันรอบเดียว แล้วก็สอนแบบตลอดชีพแบบนี้นะครับ ไม่มีต้องจ่ายตังค์แล้วผมไม่เห็นความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องไปเก็บตังค์นักเรียนแพงนะครับ แล้วก็เวลาที่ TikTok เปลี่ยนอันใหม่มา เช่นอีก2เดือนนะครับ จะเปิดให้ดูนะครับ เอาแค่ TikTok ก่อนละกันเนาะที่นักเรียนอ่ะกำลังจะต้องได้นะครับ และต้องใช้นะครับก็คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ TikTok คือผมได้เข้าไปอยู่ใน Creative Meeting นะครับ ของ TikTok Global นะครับ ก็คือ TikTok ที่เป็นโลกนะครับ แล้วก็ TikTok Thailand Official นะครับ เขาก็ส่ง present ที่เป็น Keynote มาให้ผมเลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ คือสิ่งที่ TikTok กำลังจะปรับฟีเจอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับ Thailand Market Insight กลุ่มเป้าหมายใน TikTok คืออะไรทั้งหมด แล้วต้องทำ ad แบบไหนใน TikTok บ้างนะครับ พวกนี้นะครับผมจะ เอามาสอนนักเรียนทุกคนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับว่าที่เมืองนอกกับที่เอเชียกับที่เมืองไทยเนี่ย คือมันต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้ว success story คืออะไรบ้างนะครับ พวกนี้นะครับคือทั้งหมดเลยนะครับของ เอเจนซี่นะครับ เดี๋ยวลองอ๋อไม่ได้กดแชร์หน้าจอโทษทีเอาใหม่ เปิดเพลิน เอาใหม่ นี่นะครับคือ TikTok ของเป็น TikTok โลกนะครับ เดี๋ยวเปิดสไลด์ให้ดูนะครับ นี่มาแล้ว ทุกคนเห็นหน้าจอผมเนาะ นี่นะครับก็คือ TikTok นะครับ ที่ผมกำลังจะเอามาแชร์ให้ทุกคนนะครับ ว่าเขากำลังจะเปลี่ยน ยังไงบ้าง แล้วอีก2เดือนกำลังจะมีฟีเจอร์ใหม่มาอะไรบ้าง แบบพวกนี้นะครับ นี่คือของ Agency Meeting นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะรู้ Target Segment กลุ่มเป้าหมายก่อน แล้วก็จะรู้เทคนิค ที่จะทำให้ ad ใน TikTok มัน effective นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ agency meeting นะครับ
กลับมาดูได้นะครับ ก็สวัสดีทางทีม OMG นะครับ ทาง Creative Agency แล้วก็ทางลูกค้าหลายเจ้าที่เข้ามาใน session วันนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นTikTok Creative Training Session นะครับ
นี่นะครับ
15
แล้วก็มีช่วง Q&A จากเอเจนซี่ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็คุณเปิดดูนะครับ แล้วดู1วินาทีอันนี้ก็นับเป็น1วิวครับ
เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีความสำคัญมาก อย่างเช่น สิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อจากนี้ครับ ก็คือต่อไปอ่ะมันจะต้องอัปเดตกันรายเดือน รายเดือนในที่นี้ครับ หมายความว่า คือคุณจะต้องใหม่เสมอ ใหม่เสมอคือไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าเรียนอยู่อะครับ แล้วแบบพออีก2เดือนคุณไม่อัปเดตหรือคุณไม่รู้ว่าเขาพัฒนาไปแบบไหนอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณต้องไปลงเรียนใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะผมเลยตัดสินใจทำคอร์สตลอดชีพ เพราะว่าไม่งั้นนักเรียนก็ต้องมานั่งซื้อคอร์สไปตลอดอีก3เดือนก็ซื้ออีกอีก4เดือนก็ซื้ออีกอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ผมก็เลยไม่คิดว่ามันจะ work นะครับ แบบนั้นนะครับ สู้เราอัปเดตเลยคืออย่างเงี้ยอีก2เดือนนะครับเขากำลังจะ launch ตัวใหม่ชื่อ TikTok Marketplace ซึ่งผมก็จะสอนเรื่อง TikTok Marketplace ด้วยในอีก3เดือนข้างหน้า นึกออกไหมครับ ซึ่ง TikTok Marketplace ทำไมต้องจำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเขารวมระหว่าง Social Platform Content Platform แล้วก็ Marketplace มารวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขายแบบตั้งรับ แต่เราสามารถยิงโฆษณาใส่เข้ามาได้ แล้วมันจะ generate ง่ายกว่า เพราะว่ามันปิดการขายแบบ automation อะไรแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่านักเรียนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้เรื่องพวกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะก็อยากจะบอกว่านั่นแหละครับ ในแอปฟี่อะครับ เราก็จะมีระบบการเรียนการสอนอย่างเงี้ยอัปเดตนักเรียนตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เราก็จะพาดูพาทำจับมือทำกันตลอดไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพอมี Line OA ที่เขาเอาเข้ามาใหม่อะครับ เราก็จะสามารถเรียนรู้ได้ก็คือตอนนี้มี Line My Shop ที่จำเป็นพวกนี้นะครับ ก็เข้าไปสามารถดูได้เลยนะครับ Line My Shop ทำยังไงต่างๆ เราไม่ควรจะพึ่งอยู่กับแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเสียตังค์เรียนแพงๆกับแค่หนึ่งแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งความรู้ที่เขาสอนกันเป็นระดับแสน ระดับ500,000ผมเอามาสอนฟรีในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ได้มีว่าต้องไป up class ก่อนถึงจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ได้ ผมไม่ได้เชื่อในเรื่องนั้นนะครับ ผมเชื่อในเรื่องให้ความรู้ที่ advance ที่สุดตั้งแต่วันแรกที่นักเรียนเข้ามาเลย น่าจะดีที่สุดแล้วเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใคร อยากมีปัญหาหรือติดปัญหาสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาใน Line Official ของ @Shortcut ได้เลยนะครับ ผมกับอาจารย์เอ๋ย standby ตอบตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ 365 วันนะครับ ตอบตลอดนะครับ แล้วก็เข้ามาเรียน 6 โมงเช้าเอ้ย6โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม วันพุธกับเสาร์ได้ตลอดชีพนะครับ ไม่มีปลดล็อกนะครับ แล้วเราก็เติมความรู้ไปพร้อมๆกัน แล้วเราแชร์ไปพร้อมๆกันเนาะแล้วทำให้คลาสเราเป็นคลาสที่สุดยอดมากๆ มาจากหลากหลายอาชีพมาจากหลากหลายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาจากหลากหลายพื้นที่แล้วเรามาเรียนด้วยกันเนาะทำให้คลาสเรามันเซ็กซี่สุดๆเนาะเพราะฉะนั้นนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่คลาส Ad Shortcut อย่างเป็นทางการ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเรื่องเทคนิคการตั้ง 4 แพลตฟอร์มนะครับ โอเค